นะเห็นใจนะเพราะอยากให้
กับกับข้าวอร่อย
สี่สี่ร้อยห้าสิบกล่องอยากให้ได้คนละสองร้อยคนก็ยังดีนะ
เออ
คนละสองกล่องผมไม่ว่านะขอให้คนละสองร้อยเขาก็อิ่มกันสองร้อยชีวิตอะนะ
ให้บุญดี
ใครมาผมให้หมดนะแต่ว่าต้องห่วงคนนะบางทีพี่ลืมมอไซค์แก๊ปเกิบเข้ามาขอ
เออ
พี่กลับไปแล้วบางทีเหลือตั้งเจ็ดสิบกล่องนะแต่หมดนะหมดหมด หมดเขามาขอคนละกล่องสองกล่อง ขนมวันนี้มีร่วมห้าหกร้อยพี่ไม่ต้องกลัวหมด
ขนมอะไรคะขนมปัง
ขนม นี่วันนี้มีต้อซ้อ ใช่ไหมเรียกต้อซ้อใช่ไหมเพื่อนสั่งมาให้กินจากเพื่อนอยู่อเมริกาสั่งมาเต้าซ้อเต้าซ้อ อ่าให้ดูเต้าซ้อเป็นไง นี่คือเต้าซ้อ
อ๋อ นี่เขาเรียกโมจิไหมเหรอ โมจิ ใช่ป่ะลูก
ไม่ใช่ไม่ใช่นี่เป็นเป็นเป็นเหมือนของทางใต้พี่
ไม่ใช่เหรอ เออ
มันเป็นขนมขนมทางใต้อร่อยนี่เขาสั่งมานะเพื่อนผมอยู่อเมริกา
ไส้ถั่ว เออค่ะ
ไส้ถั่วไส้ถั่ว
สั่ง
ขอบคุณค่ะ
ไส้ถั่ว
ไส้ถั่ว ไหนๆก็เหลือหน่อยแกะกินหน่อยได้ไหม
ได้ค่ะชิม
ได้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 
อ่า
ก่อนค่ะ
อ่าลองแกะกินหน่อย ลองแกะกินหน่อยฮะ ช่วงรอ ป่าวันนี้หนมอร่อยด้วยครับ วันนี้หนมอร่อยจ้า อ่ะ ช่วงรอ ช่วงรออ่ะนี่ไม่ครับยัง <laughs> จะแกะได้ไหมเนี่ย
ข้างหลังเขาไม่ได้เขาลอยอะไร
ไม่ช่วงรอไม่มันไม่หน้าไม่บีบผมเนี่ยผมก็เลยให้กินกัน
อันนี้ลองชิมดู
อร่อยไหมเค็มนะอร่อยนะ
อร่อยโอเคใช้ได้เลย
อร่อยนะ วันนี้มีอะไรบ้างนะผัดกะเพรา กะเพราอะไรกะเพราหมู ไส้กรอก ดุก ปลาดุกทอดกรอบ
คะน้าผัดคะน้าไม่ใช่เหรอ
อันนี้คะน้าคะน้าคะน้าอันนี้คะน้าคะน้าบอลคะน้าคะน้าไก่ คะน้าไก่ แล้วก็ มันห้าเมนูอ่ะอันอันสุดท้ายคืออะไรนะหมูกระเทียม หมูกระเทียมทั้งหมด เบ็ดเสร็จก็สี่ร้อย ห้าสิบประมาณวันนี้ โอเคฮะ ขนมมีเยอะวันนี้ขนมมีประมาณห้าร้อยห้าร้อย ถึงนะห้าร้อยวันนี้ ไอ้ร้อยล็อกนี่เลยเหรอกูเข้าไม่ได้เลย ไม่เป็นไรขอเข้าหน่อย ให้จะเข้าไปชาร์จหน่อย ไอ้หัดไปลูกหัดเราต้องหัดทำบุญทำทานไหม พี่มาต่อเลย ลูกค้าประจำเราก็จะมีบ่อยๆอยู่เนี่ยจำหน้าได้ ลูกค้าประจำเราก็จะจำหน้าได้
น้ำค่ะน้ำ
ขนมลองกินดูนะกี้ชิมแล้วอร่อยไหมฮะ
เอาถุงแม่ไม่เอา เอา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 หมูหมูกระเทียมที่ไหน
หมูกระเทียม
โอ้ขอบคุณค่ะลูกขอให้รวยขอให้รวยขอให้เจริญเจริญ
จ้าจ้าจ้า
โอ้ย
แล้ว
แม่ไม่มา
ป้าลุกไม่ไหวไหมเหรอเมื่อกี้ป้ามากี่คนที่บ้านเอาสักกล่องไหมเอาสักกล่องไหม
ไม่เป็นไร
ฮะพอเหรอ
พอพอพอ
โอ้แม่ใช่ไหมดูดิ
พอแล้วลูกพอแล้ว
เดินไหวไหมเนี่ย
ไม่เป็นไรเดี๋ยวคานไปก็ได้
เอออันนี้ไปอีกอันหนึ่งอ่ะไป
ขอบคุณค่ะลูก
หลานมีไหมที่บ้าน
ขอ หลานหลายคนขอเจริญเจริญลูกขอเจริญเจริญ
อ่าไปเลย ไม่เป็นไรครับไปเลยครับพี่
ไม่เจ็บไม่จนนะลูกขอให้รวยรวย
แล้วเดินไหวไหมนะป้าระวังรถนะ
เดี๋ยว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 ไปส่ง ขอบคุณค่ะ
อย่าให้คนไปส่งเดี๋ยวมัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเขาอยู่คนหน้าเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
น้ำได้ยัง
เดินระวังจ้า
นี่
ชุดแรกนี่ชุดแรกนี่อายุสองคนรวมมาร้อยกว่าหมดเลยนะ
ร้อยกว่าค่ะ
<laughs> ชุดแรกชุดแรกมาชุด
ขอให้รวยๆ
จ้าพี่มาอะไรพี่เอาเลยครับ ป้าสวัสดีครับหนมพอให้ป้าป้าหนม
ขนมอร่อยมากเลย
เอาพี่อันหนึ่ง เนี่ยลูกหลานเยอะเอาไปคนมีอายุ
ก็อันดิน
ได้อะไรได้อะไรมั่ง อันนี้อันนี้นี่ไปเอา เรารุ่นหนมรุ่นอร่อยป้าเอาไปเลย เดินระวังรถนะจ๊ะ เดินระวังรถพี่ เดินระวังรถจ้าปล่อยให้ปล่อยคนนั่นหน่อย พี่ตอนนู้นหมูกระเทียมแล้วเพิ่งเสร็จเลยพี่ไม่ไรพี่แล้วไหวไหมนะเอาหนมไม่หน่อยหนมนิดหน่อย นี่แกมันน่าจะนั่นละ พี่ไปหน่อยเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเพิ่มไหมหนมมา อ่ะไปเลยครับพี่ พี่ไม่ไรพี่ไปกินนั่นเลยโทษทีนะบางที เอาไปเลยพี่น้ำ จ้าพี่ไม่ไรพี่เอาไปเลยฮะ เดินระวังระวังกันหน่อย สวัสดีพี่สวัสดีครับ ระวังรถนะจ๊ะเดินทางวันนี้วันศุกร์ได้กลับไปกินเสาร์ได้นะจ๊ะเก็บไว้หน่อยจ้า วันนี้วันศุกร์นะจ๊ะถ้าที่บ้านมีก็เผื่อไว้หน่อย จะได้พอกินกัน ใครฟันดีเอาปลาดุกไปนะถ้าฟันไม่ดีอย่าไป อ๋อไม่เป็นไรของรถเยอะดีแล้วไม่หมดหรอก มันไม่สิบกล่องแล้ว ไม่ใช่ได้กี่กล่องแล้วเดี๋ยวเขาว่าผมสามกล่องแล้วเดี๋ยวเขาจะว่าพี่ต้องแบ่งกัน สามกล่องนี่ถือว่านั่นแล้วนะเพราะว่านั้นนั้นมันไม่ได้ทุกคนไงพี่ นะถ้าสามกล่องนี่พี่คิดผมจะผมจะได้แค่ร้อยกว่าคนเอง ยาพอดีครับ
มันจะไปแน่นตรงนู้นครับ
ปล่อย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 รั้วเว้นไว้ก่อน
เดี๋ยวมันจะไปแน่นตรงตรงเลือกข้าวไงข้าวมันต้องเลือกไงลูกเออนั่นหรอก เห็นป่ะเนี่ยมันไปแน่นอยู่ตรงข้าวข้าวมีหลายอย่างต้องเลือก
ต้องแบ่งๆกันนะบางคนมันเนี่ยพี่เขา
เอาเอาไส้กรอก
แกเอาไปสามกล่องแกบอกจะขออีกมาสามกล่องพอแล้วพี่แบ่งๆกันไป งั้นเดี๋ยวมันไม่ได้กัน
ไปไป
เออแม้มันทำทานกันเออละพวกนี้ วันนี้เมนูเยอะนะจ๊ะห้าเมนูพี่ หนมพอทานไหมดิพี่ วันนี้มันตกฝน ครึมๆมาแต่ก็โอเค วันนี้คนเยอะตอนแรกนึกว่าคนน้อยเสียใจเลยกลัวกลัวข้าวไม่หมด วันนี้ทำเพิ่มด้วยพี่ ฮะ เอ้ยธรรมดาก็ มาก็มาหลายรอบมันน่าจะรู้ว่าจันทร์พุธศุกร์ไง ต้องจำเนี่ยต้องจำเนี่ย ผมให้ให้ผมให้เด็กไปประกาศเองไงเพราะมันจันทร์พุธศุกร์ใช่ไหม จะได้มีทางจะได้มีทางวันศุกร์วันเสาร์กันพี่